ตาม
ตามตำรับ
เรียนรู้
เรียนรู้
ไหว้
ไหว้ครูก่อน
ขอ
ขอยอกร
ขึ้น
ขึ้นประนม
ก้ม
ก้มเกศา
ลูก
ลูกกราบไหว้
คุณ
คุณครู
ที่
ที่บูชา
บู เป็นตำรา
เป็น ตำรา
สืบ
สืบสร้างแต่ปางบรร
สวัสดีค่ะ พบกับอ้อยสุนันทานะคะในช่อง S Amulet ค่ะ วันนี้พิเศษมากๆเลยนะคะ ได้พาทุกท่านมากราบหลวงปู่ผาดที่วัดไร่แห่งนี้ค่ะอำเภอวิเศษชัยชาญอยู่จังหวัดอ่างทองนะคะ รูปวาดขององค์หลวงปู่ค่ะ จริงๆแล้ววัตถุประสงค์ที่พี่อ้อยมาวัดไร่ในวันนี้นะคะ เพราะว่าได้ร่วมทำบุญหล่อระฆังไว้ที่วัดไร่ แล้วก็ท่านเจ้าอาวาสองค์ปัจจุบันนะคะ คือพระสมุนิธิพัฒน์อุชุจาโร ท่านได้แจ้งว่าระฆังหล่อเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ เราเลยมาร่วมถวายระฆังกันวันนี้ค่ะ เลยถือเป็นโอกาสที่ดีนะคะ เลยพาทุกท่านเลยค่ะ มาวัดไร่พร้อมๆกันมาชมบริเวณวัดไร่พญาครุฑองค์นี้ที่ทุกท่านมาถึงวัดแล้วก็จะมากราบขอพร ซึ่งด้านหน้าก็จะมีรูปหล่อของหลวงปู่หลวงปู่ผาดนะคะ แล้วก็หลวงน้าละออ อดีตเจ้าอาวาสทั้งสองท่านค่ะ บริเวณพระอุโบสถ ที่ได้มีวัตถุมงคลรุ่นซ่อมโบสถ์นะคะ ก็คือซ่อมพระอุโบสถหลังนี้แหละค่ะณปัจจุบันนะคะ วัดไร่มีความงดงามนะคะ ทั้งบริเวณวัดต่างๆ ทั้งอาคารการก่อสร้างทุกๆอย่างในวัดเลยนะคะ เพราะว่าท่านเจ้าอาวาสองค์ปัจจุบันท่านเป็นพระนักพัฒนาค่ะ ขอเอ่ยนามท่านอีกครั้งหนึ่งนะคะ คือพระสมุนิธิพัฒน์อุชุจาโร พระสังกัจจายองค์ใหญ่ค่ะ ถ้าเราไปบริเวณลานกว้างด้านหน้าหลังจากเราจอดรถเราจะเห็นพระสังกัจจายองค์นี้นะคะ ซึ่งมีเรื่องเล่าค่ะ ถ้าหลายๆคนที่เคยติดตามเพจก็จะทราบนะคะ ว่ามีเรื่องเล่าอะไรบ้าง เดี๋ยวพี่อ้อยจะทำเป็นคลิปแยกให้อีกสักคลิปหนึ่งแล้วกันค่ะ ตอนนี้เรามาชมรอบๆบริเวณวัดไร่กันก่อนนะคะ ตัวระฆังที่พี่อ้อยได้ร่วมทำบุญนะคะ กับพี่รุ่งด้วยเรา ตั้งใจนะคะที่จะทำไว้ที่วัดไร่ท่านเจ้าอาวาสท่านแจ้งว่าจะประดิษฐานบริเวณทางขึ้นมณฑปของหลวงปู่นะคะ เราถือว่าการหล่อระฆังในครั้งนี้นะคะ เป็นบุญกุศลที่เราทุกคนได้ร่วมทำด้วยกันพี่อ้อยเลยนำมาบอกกล่าวทุกคนเพื่อจะได้ร่วมอนุโมทนาบุญด้วยกัน แล้วก็เป็นโอกาสอันดีมากๆเลยนะคะ ที่จะได้ให้ทุกท่าน ได้ร่วมอนุโมทนาบุญในครั้งนี้ และได้เชิญชวน ใช้คำว่าเชิญชวนทุกๆคนเลยค่ะ มาร่วมทำบุญ ที่วัดไร่ มาร่วมกราบหลวงปู่ที่วัดไร่ ที่มณฑปของหลวงปู่นะคะ จะก็จะมีสรีระของหลวงปู่ให้พวกเราได้กราบขอพรอยู่ พระพรหมองค์นี้คือองค์ที่พี่รุ่งได้ถวายหลวงปู่ไว้ที่วัดไร่เมื่อนานหลายปีมาแล้วค่ะ ท่านเจ้าอาวาสท่านก็พาไปดูนะคะ ไปดูว่าพระพรหมองค์นี้ยังมีความงดงามนะคะ แล้วก็ยังวางอยู่ที่ศาลา ลองมองดูนะคะ องค์นี้ยังเป็นพระพรหมองค์ที่ มีบารมีค่ะ กราบบูชาขอพรได้เช่นเดียวกัน ต้องบอกว่าการไปวัดไร่ในครั้งนี้มีความรู้สึกปลาบปลื้มใจนะคะ อิ่มเอมใจ มีความสุขอย่างมากเลย เพราะเรามีความภูมิใจ มีความดีใจที่ได้เป็นส่วนหนึ่งค่ะ ของวัดไร่ ตั้งแต่วันที่ยังไม่มีใครรู้จักวัดไร่ ตั้งแต่วันที่วัดไร่ยังไม่ได้เป็นที่รู้จักของประชาชนและลูกศิษย์ลูกหามากมายขนาดนี้ เราได้เป็นส่วนหนึ่งในการร่วมกันช่วยกัน พัฒนาวัดไร่แห่งนี้ และได้ร่วมกันดูแลรับใช้หลวงปู่ จนหลวงปู่ท่านสิ้น ตามสัญญาที่ได้ รับปากหลวงปู่ไว้ทุกประการนะคะ ถือว่าเราได้ทำหน้าที่ลูกศิษย์ ตามที่รับปากหลวงปู่ไว้ได้ เป็นอย่างดี และหน้าที่นั้นก็ได้เสร็จสมบูรณ์เรียบร้อย ทุกประการค่ะ สำหรับภาพวาดหลวงปู่ภาพนี้นะคะ มีรายละเอียดลงไว้ในเพจเรียบร้อย ถ้าหลายๆท่านต้องการรายละเอียดเพิ่มเติมสามารถไปดูได้ที่เพจหลวงปู่ผาดวัดไร่โดยรุ่งกิจนะคะ บารมีของหลวงปู่แผ่ไพศาลถึงพวกเราทุกคนนะคะ นี่คือหนึ่งสิ่งที่พี่อ้อยอยากจะเชิญชวนทุกคน มาที่วัดไร่แห่งนี้ค่ะ บุญกุศลใดก็ตามที่พี่อ้อยและพี่รุ่งได้ร่วมกันทำมา ในระยะเวลาสิบกว่าปีที่ผ่านมาที่ได้ มีโอกาสรับใช้ดูแลหลวงปู่ผาด พี่ขอบุญนั้นเป็นของทุกท่านด้วย เพราะทุกท่านคือคนในครอบครัวเดียวกัน บุญกุศลที่เราถือว่าได้ร่วมทำกันมาขอให้ทุกท่าน ร่วมอนุโมทนาน้อมจิตให้เป็นกุศล และอนุโมทนาบุญไปพร้อมๆกันด้วย ไม่ว่าจะเป็นบุญในการซ่อมโบสถ์ การดีดศาลา ทำนุบำรุงซุ้มประตูวัด ซ่อมแซมสาธารณ กุศลต่างๆในวัด เราได้ช่วยกันนะคะ ถือว่าเป็น เป็นกุศลที่เราได้ร่วมกันดีกว่า นี่คืออาคารที่ถ้าทุกคนไปวัดไร่ก็จะเดินเข้าตรงประตูนี้นะคะ เพื่อไปเช่าบูชาวัตถุมงคล ด้านใน นี่ค่ะคือระฆังที่พี่อ้อยพูดถึงนะคะ เป็นระฆังหล่อสำริด ทั้งขนาดและน้ำหนักกำลังดีค่ะ อานิสงส์ก็ขอให้ทุกคนนะคะ มีความแข็งแกร่งเหมือนระฆัง มี ความสว่างสดใสเสียงดังกังวานทั้งชื่อเสียงเกียรติคุณและคุณงามความดี ขอให้เราร่วมอนุโมทนาบุญ และต่อต่อไปถ้าเรามีงานบุญอะไร ที่เราจะมานำเสนอและก็มาเชิญชวนทุกคนร่วมบุญด้วยกัน เราก็จะได้มีโอกาสร่วมบุญกันอีกต่อไปเรื่อยๆ เพราะเราทุกคนเป็นครอบครัวเดียวกันนะคะ เราเป็นครอบครัวเดียวกัน ตั้งแต่วันวานวันนี้ วันพรุ่งนี้และวันต่อๆไปค่ะ สำหรับวันนี้เรามากราบลาหลวงปู่พร้อมๆกันนะคะ เราขอกราบลาหลวงปู่ผาด ในวันนี้และเราจะกลับมากราบหลวงปู่กันอีกครั้งนะคะ ขอความสวัสดีจงเกิดแก่ทุกคนค่ะ ขอให้ทุกคนมีความสุข สวัสดี โชคดี และมีความเจริญก้าวหน้าทุกท่านค่ะ สวัสดี